ดูต้นนี้ค่ะทุกคน ต้นนี้สวยมากนะคะ หนาวมาแล้วนะคะ ต้นนี้สีสวยมาก ยังร่วงไม่หมดเห็นไหมคะ แต่ก็เริ่มร่วงกันแล้ว เพราะว่าหมดฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเมเปิลสีสวยนะคะ ต้นนี้จะสีแดงค่ะทุกคน ดูร่วงลงมา เยอะแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน ต้นนี้จะสีสวยนะคะ สีแดง เมื่อกี้ที่ให้ดูไปเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน ดูค่ะ ต้นนี้แดงค่ะ แดงแล้วก็เหลืองหล่นเหมือนกันค่ะ เมเปิลค่ะทุกคน หมดฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรีบร่วงลงให้หมดนะคะ เพราะว่าเริ่มเข้าหนาวแล้วนะคะทุกคน เริ่มเข้าหนาวได้2 วันแล้วค่ะ เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องร่วงให้หมดนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ต้นนี้สีแดง หนาวแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ที่ล็อกจักรยานนะคะ ร่วงลงมาหนามาก นอร์เวย์ค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะทุกคน